มาทางนี้ก่อนค่ะ ใช้นั่นมาสอนเพิ่มค่ะอาจารย์
อืม
ก็คือเราจะได้ตรงนี้นะคะ มาจากโรงงานที่เชียงใหม่นะคะ ก็คือได้ก็คือเราจะได้มาเป็นสีขาวทั้งหมดค่ะลูก
เป็นผ้าเป็นเส้นใยอะไรครับ
เป
ผ้าฝ้าย
็นผ้าฝ้ายค่ะ
โอเค
เราก็จะได้ผ้าเราก็จะได้เส้นด้ายนะคะ
สีขาว
มาจากทาง เชียงใหม่นะคะก็คือเขาจะเป็นสีขาวทั้งหมด
เชียงใหม่
แล้วเราก็จะเอามาทำการย้อมนะคะ
ทำการย้อม
ก็คือ อันนี้คือใบจั่นนะคะ
เอาใบจันทร์ ชื่อบ้านเรานี่เหรอ
อันนี้คือใบจั่นก็คือเป็น
นาต้นจันทร์
ต้นไม้สัญลักษณ์ของหมู่บ้านนาต้นจั่นนะคะอันนี้คือต้นจั่นก็คือเราจะใช้ใบของต้นจั่นนะคะ
อ๋อ
เอามาย้อม ได้นะคะ จะได้เป็นสีเขียวอ่อน
เขียวอ่อน
นะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนคือตระกูลที่เป็นอันนี้คือใบหูกวางนะคะ อันนี้ก็คือใบหูกวาง ก็คือโทนสีเขียวอะค่ะ ก็คือจะได้เป็นสีเขียวก็คือสีเขียวแตกต่างกันไป เขียวเข้มเขียวอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นลูกมะเกลือนะคะ อันนี้จะดำๆหน่อยนะคะเป็นลูกมะเกลือ
มะเกลือ
ลูกมะเกลือนี่คือจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ ผลผลิตจากชุมชนเรานะคะ
อืม
อย่างเปลือกต้นจันนี่ก็จะได้เป็นสีกรมท่านะคะ ก็คือเราจะใช้
ใช้เปลือกเหรอครับต้นจันทร์ไม่ใช่ใช้ใบ
เปลือก คือต้นมันนะคะอาจารย์คือเปลือกต้นมันก็คือ
ครับ เอาเปลือกนะ
จะได้เป็นสีกรมท่า ก็คือเราจะใช้ ผลผลิตที่ว่ามันอยู่ในบ้านเราอะเนาะเอามาย้อม
ครับ
ก็คือความเป็นมาของผ้าหมักโคลนนะคะ
มะเกลือมะม่วง
เดินมาทางนี้เลยค่ะ ก็คือ เมื่อเราย้อม
ย้อมสี
ได้เสร็จนะคะ เราก็จะส่งไปตามหมู่บ้านนะคะ ไปตาม คือเราจะส่งในหมู่บ้านเราเนี่ยค่ะ เพื่อไปทอนะคะ เพื่อไปทอมาเป็นผืน แล้วก็ส่งศูนย์ทั้งหมด ศูนย์เราก็จะเอามาทำการย้อมสีอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ มาทำการตัดเย็บคือเราจะทำของเราทั้งหมดเอง ทางศูนย์เราจะทำของเราเอง ก็คือความเป็นมาของผ้าหมักโคลนนะคะ คือ ปู่ย่าตายายเราสมัยก่อนเนาะผู้หญิงเขาจะดำนา แล้วก็เขาจะใส่ผ้าถุง ก็คือผ้าถุงก็จะเปื้อนโคลนนะคะ ตรงชายผ้าถุงก็จะเปื้อนโคลน ทีนี้ก็กลับมาบ้านก็มาซักผ้าก็สังเกตว่า เอ๊ะทำไมชายผ้าถุงที่โดนโคลนน่ะทำไมมันนิ่ม ก็เลยเกิดเป็นภูมิปัญญาขึ้นมา ก็ลองเอาผ้าถุงอ่ะ คือเอาไปแช่โคลน1 คืน แล้วเอามาทำการซัก ก็จะเกิดความนิ่มขึ้นมาก็เกิดภูมิปัญญาขึ้นมาก็คือเอามาทำจากการที่เราทอเสร็จนะคะเราก็จะเอามาหมักโคลนที่นี่1คืนนะคะลูก โคลนนี่คือได้มาจากกลางทุ่งนาคือเป็นดินเหนียวอะค่ะ เราก็จะเอามาทำการหมักไว้1คืน หมักไว้1คืนเสร็จเราก็จะเอาไปทำการล้างนะคะล้างเสร็จ ล้างเสร็จทางนี้นะคะ
พี่เดียวครับกระบวนการโคลนนี่เราต้องมาทำให้มันละเอียดอะไรก่อนไหมโคลน
โคลนนี่คือ เราได้จากทุ่งนามานะคะเราก็จะเอามาแช่น้ำคือแช่น้ำไว้คือให้มันละลาย
ครับ แช่น้ำ อ่า
ค่ะเราก็จะเอาผ้าลงไปแช่ไว้
แช่กี่คืนคะ
1คืน
โอเค
เอาผ้านี้ที่เป็นลายๆนี่คือเป็นผ้าทั่วไป
ค่ะ ผ้าคือจะที่ว่าจะเอามาทอคือจะใช้ ผ้าที่เป็น
ผ้าฝ้าย
เกี่ยวกับเป็นผ้าฝ้ายแค่นั้นค่ะถ้าเป็นผ้าไหมอะไรไม่ได้ค่ะ
ผ้าธรรมชาติเส้นใยธรรมชาติอ๋อ
จะเป็นผ้าฝ้ายอย่างเดียวค่ะ
ผ้าฝ้าย
ค่ะอันนี้คือหมักไว้นะคะหมักไว้1คืนพอทำความสะอาดเสร็จ
อ่า
เราก็จะมาทำการต้มค่ะ
โอ้หมักแล้วก็ต้องต้มอีก
คือเราจะเอามาต้มอีก1รอบนะคะ
ต้มเพื่ออะไรอ่ะพี่
อันนี้คือต้มเพื่อให้เนื้อผ้ากระชับนะคะ อันนี้คือ ใส่เกลือด้วยนะคะกระทะนี้ก็จะใส่เกลือต้มประมาณ1ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
ค่ะเพื่อให้เนื้อผ้ากระชับแล้วก็สีไม่ตกด้วยค่ะ เราจะใส่เกลือไปด้วยนะคะตรงนี้คือ ต้ม1ชั่วโมง
เกลือช่วยให้สีมันจับผ้าแน่น
ช่วยให้สีมันจับผ้าขึ้นแล้วก็สีก็จะไม่ตกค่ะแล้วก็ให้เนื้อผ้ามันกระชับขึ้น
อ่าฮะ ครับ
เหมือนเวลาเราอบผ้าเราผ้ามันจะ
พอ ถูกต้องค่ะอันนี้คือต้ม1ชั่วโมงนะคะ1กระทะนี่คือต้ม1 ชั่วโมงและอันนี้กระทะอันนี้คือไม่มีเกลือนะคะแล้วก็ต้มอีก1ชั่วโมงค่ะพอเราทำการต้มเสร็จแล้วคือเราก็จะเอาไปล้าง
หนึ่งชั่วโมง ครับ
แล้วก็ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรก็แล้วแต่เราถ้าให้มันหอมๆนะคะแล้วก็เอาไปทำการตากแล้วก็จะมี
เออ
คนแก่เนาะ ในหมู่บ้านในชุมชนคือเขาก็จะมารีดให้ก็เหมือนกระจายรายได้ให้กับคนแก่
เออ ครับ
อ๋อเมื่อเช้าเจอป้าคนหนึ่งอยู่
ทีนึง เจอป้าที่ว่าป้ารีดผ้าอยู่ใช่ค่ะ
รีดอยู่ตรงนี้ใช่ครับผมแก่ๆน่าจะเกือบเรียบร้อยแล้วมั้ง
แล้วก็ <laughs> ประมาณ 60-70 นะคนแก่ว่างงานเนาะแล้วก็เราก็เหมือนจะกระจายรายได้ให้กับ
อ่าฮะ เนาะ
ความต่าง30 ปีไม่ได้
ขอบคุณครับ
คุณ
โอเค
ยายคุณย่าเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็จะเอาส่งศูนย์นะคะเราก็จะตัดแล้วก็ออกแบบเองทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีจำหน่ายอยู่ข้างในนะคะ
ครับ
ค่ะ
เจีย
อ่างล้างมือ
อ่างล้างมือ
อ๋อนู่น
มะนาวเนี่ยของแม่เธอคนเดียว
<laughs>